ขอไข่หน่อยนะจ๊ะ โอเค thank you ขอไข่หน่อยนะจ๊ะ มีกี่ฟองเอ่ย โอเค โอเค ได้สองฟองนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ไม่มี อาหารยังไม่หมดที บ่นเก่งนะคะ ช่วงนี้ไก่เรา ต้องกรอบกับแกรบจะได้นิดนึง ใครยังไม่ไข่ทีรีบไปไข่เร็วๆ ตัวไหนยังไม่ไข่ทีไปไข่เร็วๆ เร็วๆ ไปไข่ เดี๋ยวแม่จะได้มาเก็บ กุ๊ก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  เธอจะไข่หรือเธอจะนอนนี่ สงสัยเธอจะนอนมากกว่า เธอจะไข่หรือเธอจะนอน กินข้าวอิ่มหรือยัง อาหารอิ่มหรือยัง สาม สี่ ห้า หก ต๊อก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  อีก ซาร่านะคะ ซาร่าหัวจะไม่มีขนตรงนี้นะ นี่ มานี่แล้ว ซนจะตาย โอเค ได้สองฟองก็พอดี เมื่อวานหกฟอง เจ็ดแปดฟอง